เดี๋ยวนะ เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนละล้อเจ้าชู้จะตาย หนูได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว หนูนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว
พอใจเมืองกรุงมาป้ามาปรุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเนอหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแหงแต่แต่ น้องก้อยมองแลพอแลและมองไอไปกันใหญ่กับเปิ้นแอบ
พอรัดคำประสี
ไปอยู่จ้ะไปอยู่ จ้ะ
คำใบสี
มาอยู่เป็นหมู่แม่แป๊บหนึ่ง
อยู่บ้านไหนน้อยอีพ่อ บ้านใหม่วังให้เนาะพ่อเนาะนะคะมาเป็น
ทำโรงทานจ้าของอริสราทอมสันนะคะโรงทานน้ำจ้าโรงทานน้ำ
อ่า นัก
โรงทานน้ำอันนี้ก็เป็นของเอ่อ น้องปุ๋ยจ้าไอศครีมน้องปุ๋ยนะคะนี่ ไอศครีมน้องปุ๋ย มาเห็ดโรงทานจ้า อันนี้ก็เป็นไอศครีมเหมือนกันนะคะ <laughs> ไอศครีมเหมือนกัน บัลเลิศไม่ตีวะเนี่ย <laughs> ไอศครีม อันนี้ก็เป็นโรงทานขนมจีนน้ำยา น้ำยากะทิโรงทานจ้า
เอาแล้ว
หนูกินแล้วแซ่บแห้งแหม่
มันต้องมาปากหวานดอกจากกินบ่กันย่อง
แม่นอีหลีแซ่บ เพราะว่ากินรสชาติเดียวกันกับหนูเลย
บุญนี่เอาม้วนแท้ๆ
เออ กินรสชาติเดียวกันกับหนูเลยหนูก็มักรสชาตินี้เพราะว่าหนูเฮ็ดกินประจำแม่น
แซ่บเลยติ ไปก็กินจังซี่ล่ะเขาก็สิเฮ็ดโลกรสชาติ
เนาะ
เออบ่เถียงผู้ใดสิเฮ็ดจังได๋
<laughs> แซ่บ อันนี้โรงทานไอ้น้ำอีหยังนี่ น้ำอีหยังล่ะซื้อว่าจังไรล่ะน้ำน้ำไอ้ปีโป้ปีโป้ปีโป้
แม่ทำด้านอ่างทำด้านอ่างปีโป้ ถ้ามันบ่ทันอ่างพากันไปโลด
อยากกินน้ำมาจ้าน้ำบ่น้ำมาจ้ะ อันนี้โรงทานลูกชิ้นบ่จ้า
จ้า
ลูกชิ้น กำลังจะย่างเนาะ
จ้า
กำลังจะย่าง ป้าดคุณ แนมเห็นงามๆ <laughs> แนมเห็นงามๆเห็นสุดงามๆ
ทดสอบเทคหนึ่ง
ชุดสวยๆ นี่จ้ามาเอ่อทำบุญนะคะที่วัด ไตรรัตน์บาทเลิศไม่ตีจ้า
ข้างล่างไม่มีปัญหาบ่เนอกบัดนี้เนาะ
จ้า
นะ ครับ
บรรยากาศอยู่ในวัดนะคะ
กราบขอบคุณ
อ่าเอาเอาเอาก้อนบ่พ่อ
บอกไม่เจ้ามีปัญหาบ่
แม่ ไม่มีปัญหาไม่พอโอ้ยสกัดดาวรุ่งได้ดูนี่ที่พ่อพี่น้องเฮาแห่งกำลังมานะคะ
วัดเพิ่นงามงามยามคืนแห่งจะงามจ้ะ
อ่ารออยู่นะพ่อเนาะนะคะอ่ารอพี่รอน้องเฮาสายบุญสายธรรมนะคะกำลังมาบูชาพระไตรมาจากสายนอค่ะคุณ โอ้ยบ้านเบียงนี่ล่ะโอ้ยมันผู้งามคักเนาะนะคะพี่น้องบ้านแบงเฮานะคะลงซื้อเลยเนาะ อ๋อบัตรใหม่บางให้นะคะ
แล้วก็ไปถวาย ผ้าไตรกับ
อ่าลงซื้อลงเสียงกันแล้วนะคะอนุโมทนาเขียนสื่อใส่แผ่นทองเด้อแม่เด้อนะคะอ่าคุณพ่อของเฮารออยู่ข้างบนนะคะ
กับเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
กะนะคะอ่าไรน้ำนะคะแม่ที่มาบูชาผ้าไตรของเฮามื้อนี้นะคะนางฟ้านางสวรรค์ของเฮานะคะแม่พองศรีอารีเอื้อนะคะบ้านหนองหลวงนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะแม่อ่อนผู้จอมแก้ว
สาธุ ครับบรรยากาศรอบย่างรอบพระโบสถสามรอบนะครับ
โรงทานเข้าเจ้ามากินกัน เข้าเจ้ามารับของ
แล้วก็ขึ้นไป ทั้งโบสถ์นะครับมัน
ใกล้เบิดไปใกล้เบิดไปโอ้ยมาอีกแล้ว
ลูกเอกที่อยู่ทั้งโบสถ์นะครับอันนี้คือเป็นลูกที่สองนะครับสำหรับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เบิดมือเห็นบ่
ไม้สวรรค์นั่น ต้นสวรรค์ที่อยู่ข้างหน้านะครับเป็นต้นกล้วยนะครับโพเงินโพทองอยู่ข้างหน้าไม้สวรรค์เป็นเสียงครับผม
เต็มเยอะ คนเต็มเลย
อ่า
บุญโรงทานจ้ะโรงทาน
แล้วครับท่านไปรอร่วมทาง
เออ โรงทานคนเต็มเลยมารับของนะคะมารับของโรงทาน
ครับ
อืม
ทายทายทายพ่นน้ำแน่
ขายคนน้ำแน่นะขายกันนี้ลูกชิ้นลูกชิ้นนู้แต่แซ่บแท้หุ่น
แซ่บแซ่บแซ่บแซ
จ้าแซ่บ่แซ่บหุ่นสองพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานลูกชิ้นจ้า
บ
โรงทานลูกชิ้น
เอาให้ได้ไปอ้อมเราติดข้าหลานเรา
โอ้ผู้ดาเพิ่นรับอันนี้ยังนี่ข้าว ข้าวหมูแดง เออ รับข้าวหมูแดง
แป๊บนึงนะคะ เอาสวัสดีค่ะว่าให้มันไม่ออม เดี๋ยวไปหา
เจ้าค่ะ
เอา
นี่ไงเปากับแม่อ้อมมันน่ะเดี๋ยวบอกแม่อ้อมมาให้ นี่ยืนอยู่นี่ นี่เสื้อนั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ เนี่ย ตาทั่วแท้ แถวอยู่ไสค่ะ เออ
อ่าคุณเทวดาหน่อยมาติดอ่า
ลงทานลงทาน
ผาป่าลอยฟ้านะคะบันไดสวรรค์นะคะ
ลงทานลงทานมองนี่คุมไงจ้าต่อเอาเลยต่อเอาเลยจ้า
ติดกันลูก ธนกร
เออต่อเอาต่อเอา
นาคำ ช้างดำแม
ได้บุญหลายได้บุญหลาย
่มันเนี่ย ลูกพระเจ้ามัน
ได้บุญเยอะนะคะนี่ลงทานข้าว
อันนั้นตัวนี้เนาะนะคะ ธนกรช้างดำนะคะมาเป็น
ข้าวหมูแดง
อ่าเทวดาหน่อยนะคะมาเป็นเทพาป่าลอยฟ้าบันไดสวรรค์นะคะเรียนเชิญนะคะคุณแม่นะคะเรียนมาจะใส่นอ
โรงทานเพิ่นก็จะมาเรื่อยๆจ้า
บ้านนี้ละจ้าว่าสั่นว่าเกิดไม่ตีมันบอกแม่แม่
โรงทานก็จะมาเรื่อยๆนะคะ
มันอีแม่มาเอาบุญทุกคนเนาะแม่เนาะเจ้าค่อยไปเอานาห้านนะคะ แม่ซื้อหยัง ขวัญใจ ขวัญใจเขียวดวงดีบ้านนี่ละจ้าว่าสั่นนี่แม่แล้วว่า <laughs> นะคะอันนี้แม่อย่างน้อ แม่เดือน แม่เดือนสับโสสันนะคะ
สาธุครับอาบัดนี้ไปเวียนรอบอุโบสถสามรอบนะครับ แล้วจังเข้าไปในอุโบสถนะครับแล้วก็เอาแผ่นทองใส่ในหันกับผ้าไตรนะครับแล้วก็เอา
เอาบุญแข็งๆเนาะไอ้พร
ทองลงมาปิดนะครับภูมิไม้สวรรค์กะ
อันงามๆนี่บ่บอก
โพโพทองข้างหน้าครับ
โอ้ยอนุโมทนานำนะคะนางฟ้านางสวรรค์คนงามค่ะนุชนาแสนอ่อนวสันนะคะเพิ่งมาเห็นโรงทานให้เฮากินนะคะเพิ่งมาเป็นเจ้าภาพอ่าบันไดสัตว์ไปสวรรค์นะคะผาป่าลอยฟ้าของเฮานะคะคณะโรงทานบ่อีแม่นี่ อันนี้คุณแม่อย่างน้อ แม่คำบุญคำปุนวงราศีบ้านอย่างแม่ บ้านใหม่ว่างให้ของเฮาอนุโมทนาสาธุนำเด้ออีแม่เด้อนะคะอ่าพี่น้องบ้านใหม่ว่างให้นะคะมาเป็นเจ้าภาพอ่า บ่ลงท่าน้ำมาลงท่านี่บ่แม่ รับลูกสาวคนงามเนาะจะได้ลูกสาวผู้งามบุญเจ้าเนาะแม่เนาะนะคะอ่าทั้งผู้งามทั้งใจบุญนะคะอีพ่อนาคของเฮาเด้อนะคะ ติดอ่าซอยกันนะคะพ่อนาคหลวงอนุโมทนาสาธุ
สิพาทุกคนมาเบิ่งหมอลำจ้ะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดโรงทานแล้วแล้วก็ถวายผ้าไตรแล้ว ก็สิพามาเบิ่งโรงทานจ้ะ ได้คนละถุงเลยหุ่น
กลับบ้านแล้ว
ว่ากลับบ้านแล้วเดี๋ยวก็สิกลับคือกัน เดี๋ยวก็จะกลับคือกัน
ไล่รถให้เขาเบิ่งนำแน่
ติดลิขสิทธิ์บ่น้อเนาะ
มาลังเดียวหัวใจอายเวียดี เมื่อใด น้องจะมา อายหา เจ้าไปอยู่สาย ลง
บ่ได้ยิน
ที่ปราณี
เบียร์ยัง
ไม่อยากกินนี่ละไปอายขอไปทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลำบากบ่มีความจริง หัวใจแม่ยิง บอกนี้สิ้นเที่ยงอำมา ไปหาคงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวมา ปล่อยอายนี้ นอนอ้างมา มาคอยทางอยู่ที่สายฝน เฮ้เฮ้ แสดงว่าบ่แม่นแต่เฮาไงเพิ่นก็ไงคือกันตัวเนาะ เราร้านไหนช่วงมาหัดแต่ว่ากินเข้าไปกันนะไม่ได้กินดิบเนาะกินแก้วอะไรเนี่ยใช่ไหม ขายนกเขาหนึ่งผลงานเพลงก่อนสลับสับเปลี่ยนกันแล้วกันครับ ว่าบ่ได้ไปแม่สาวลูกสองแม่ เอาเพลงอื่นใช่ไหมยัง เอาขายนกเขาจากหนึ่งผลงานเพลงครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ ไอ้บ่ลอมาขายนกเขา มันทานบ่อยู่บ่เศร้า มันทานบ่อยู่บ่เศร้าอยากให้น้องสาวซื้อซอยอ้ายแน่ อ้ายเป็นผู้ว่าวกลางแดงคุยบ่ทอแขนสาวบ่เทียมแล โลกไข่นกเขาจนมาอายหน้าแล โลกไข่นกเขาจนมาอายหน้าแล เห็นใจอายแน่ ผู้สาวคนไอ โอ้แม่ นกเขาพลายขันเสียงดงข้างแด นกเขาพลายขันเสียงดงข้างแด ไป แนว โอ้ เดโน ลาเอ้ยน้องสาวคนไข้เฮ้ยลาเอ้ยน้องสาวคนไข้ซื้อนกเขาซอยไอ้แน่นกเขาหัวแดงเพิ่นเลี้ยงลูกแพ้ซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ดแนวซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ด แนว
โอ้สาวเหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส หวังว่าน้องคนดีคงเห็นใจหรือที่ว่าอายอยากสุข คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดอกแพงอายพอจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ รางวัลที่หนึ่งอยู่กับเพิ่น
น้ำจ้ะน้ำ เลี้ยงน้ำค่ะเลี้ยงน้ำ มีกาแฟ มีโกโก้ มีโอวัลตินจ้า น้ำจ้ะน้ำ ฮอดแล้ว